สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทำถั่วงอกผัดลูกชิ้นนะคะ นี่นะคะ ถั่วงอกที่เราปลูกเองนะคะ ก็ผัดง่ายๆเนาะเหมือนคล้ายๆเอ่อผักบุ้งผัดผัดไฟแดงนะคะ ก็ใส่พริกใส่หอมใส่กระเอ้ยใส่พริก ถ้ามีไอ้ไอ้ ต้นไอ้หอมก็ใส่เข้าไปก็ได้นะคะ ถ้ามีต้นกุ้ยช่ายก็ใส่ก็ได้นะคะ ถ้ามีเต้าหู้ก็ใส่ก็ได้ แล้วแต่คนจะชอบหมูก็ได้ ดิฉันก็มีลูกชิ้นนะคะ ผัดลูกชิ้นให้หอมก่อน ให้สุกก่อน แล้วก็ใส่ไอ้อะไรพริก กระเทียมนะคะ แล้วแต่คนจะใส่พริกเผาชอบพริกเผาอะไรก็ได้ นี่นะคะ ถั่วงอกนี้ กรอบมากนะคะ วิธีทำก็มีนะคะ อยู่ในคลิปเก่าๆแต่ อยู่ในคลิปเก่าๆก็มีนะคะ ปลอดสาร กรอบอร่อย ไม่ได้ใส่สารส้มอะไรนะคะ เรากินได้ลูกค้าก็กินดีนะคะ ปลอดภัย ผัดให้ถั่วงอกสลบก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ ซอสใส่อะไรเข้าไปนะคะ แล้วแต่คนชอบเค็มหรือชอบ หวานก็ใส่น้ำตรงน้ำตาลเข้าไป ดิฉันก็ปรุงเสร็จแล้วนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลถั่วงอกก็จะหวานแล้วนะคะ น้ำปลา น้ำปลาก็ไม่ใส่นะคะ รสดีใส่แล้วดิฉันใส่แล้ว แล้วแต่คนชอบนะ จะใส่อะไรก็ใส่ไป นี่นะคะถั่วงอก ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ